สวัสดีเบล ตอนนี้เขากำลังรอรถอยู่ที่ภูเก็ตเพื่อที่จะขึ้นรถไปสนามบิน แล้วก็เดี๋ยวต่อไปกรุงเทพเพื่อไปงานแต่งเบล เจอกันจ้า อะไรเนี่ย
ไหนเกาะล้าน
เกาะล้านยังไม่ได้ท
เกาะล้าน ชื่ออะไรนะ
ำทำไมพี่ลูกตัวเล็กจัง
ถอดรองเท้า
เคยเจ็บจนช้ำเท่าไร หัวใจไม่เคยจำซ้ำๆคงชินไม่เท่าไร แค่ได้เจอหน้าเธอบ่อยๆส่อง TikTok หน่อย ก็รู้เธอไปกับใครแน่ๆเลย แค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอฉันก็รู้ว่าเธอไป
ตื่นเต้นไหมเบล
ไม่ตื่นเต้นเลยหมูเขาขึ้นเวทีพูดอะไรได้หมดเลย
จริงเหรอ
เขาไม่ตื่นเต้นอะไรเลย
สวัสดีค่ะ
ไม่ตื่นเต้นบ้าเลย
อ้าวมาม่าสวัสดีค่ะมาม่าสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะน้องบิง
แล้วเดี๋ยวเม้งถ่าย
มองผ่านหน้าจอฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบอกฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอชงกาแฟให้เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะดูหนังในหนังข้างกันแล้วมันเป็นใครกันเนาะถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันไม่รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหม แค่เห็นสายตามอง
เป็นยังไงบ้างคะ อาหารอร่อยไหม
อร่อยมาก
จริง งานดีมาก แต่เราเข้าไม่ถึง
ไม่ได้เลยจริง
พี่นุ๊กกินดีๆหน่อย
แค่เห็นสายตามองผ่านหน้าจอฉันก็รู้ว่าเธอไปกับเขา ก็วาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร เนาะถ่ายรูปให้เธอได้นอนในบอกฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็เจอ
นะคะนอกจากจะได้
รับดอกไม้สวยๆแล้วนะคะ ไม่ต้องอายเร็วออกมาเร็ว อย่าให้เรียกรายตัว เอาออกมา
แล้วนะ
ออกมาให้หมดค่ะ ก็ ฮัลโหล เราจะมาเล่านะว่าทำไมเราเจอกับหมูที่ไหนนะคะ ก็เจอกันตอนม.3ค่ะที่เรียนพิเศษ เจอกันรอบที่2ที่ Starbucks แบบบังเอิญ แล้วก็มาเจอกันอีกรอบตอนที่เบลกลับจากต่างประเทศค่ะ แล้วหลังจากนั้นเราก็คุยกัน จนมา ถึงแต่งงานเลยค่ะ เอาแบบสั้นๆย่อๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะดูหนังในหนังข้างกันแล้วมันเป็นใครกันเนาะถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใคร ยังโสดอยู่ใช่ไหม
กลับแล้วนะทุกคน บ๊ายบาย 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 คิดถึงทุกคนมากเลย
คงวาสนาผู้ใด เนาะได้รักได้ดูแลเธอแล้วมันเป็นใคร
เจ้าสาวไม่รู้อยู่ไหน น้องสองบ๊ายบาย
เนาะ ถ่ายรูปให้เธอได้นอนในความฝันดีกับเธอ ตื่นมาก็จะชงกาแฟ เธอในตอนเช้า ก็วาสนาผู้ใด เนาะดูหนังในหนังข้างกันแล้วมันเป็นใครกันเนาะถ้าคิดไปเองก็ช่วยบอกกันให้รู้สักที ว่าเธอไม่มี เธอบอกทีว่ายังไม่มีใครเป็นวาสนาของฉันได้ไหมเธอ